สวัสดีครับพี่น้องพบปะกับหากินเที่ยวบ้านบายลุงวีครับมื้อนี้ครับ มีเมนู มานำเสนอพี่น้องเป็น ไก่อบปิ๊บครับ สูตรหากินเที่ยวบ้าน ทักทายพี่น้องเนี่ยทักทายพี่น้องเนี่ย
ครับ
เนี่ยบ่มื้อนี้พอกันอีกแล้วมื้อนี้เฮา
<laughs> นี่ครับมื้อนี้ สิเฮ็ดไก่ อบปิ๊บ สูตรหากินเที่ยวบ้าน นี่ครับวัตถุดิบมีไก่เป็น ลกขนเรียบร้อยแล้วตะไคร้ มีตะไคร้ มีขมิ้น อันนี้ยัง กระเทียม
มีน้ำลำไยนำครับ
ซอส น้ำปลา พริกไทยครับ เดี๋ยวสิมักแซ่บๆซอสหอย อ่ะติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวขอ ตำเครื่องจะเข้ากันครับ มาครับนี่ตำเครื่องอยู่เชฟยะเชฟยะกำลังลงมืออยู่ครับ นี่ครับตำให้เข้ากันปรุงในครกเลยครับแล้วก็เสียมัน มัก กับไก่บ้านเนื้อนุ่ม น้ำลายไหลเลยอยากกินแล้ว เดี๋ยวใส่นี่สิมักให้เข้ากันครับแล้วก็ยัดเข้าไปข้างใน นี่เลย แล้วก็เอาไปตั้งขวด ตะไคร้พันขาจักหน่อย
มาแล้วมันเป็นพริกแกงแล้ว
เครื่องเครื่องมักครับเครื่องมัก โขลกไว้เข้าที่ ปรุงรสตามชอบ เนี่ยครับพี่น้องเครื่องมักเรียบร้อยแล้วครับปรุงในครก เรียบร้อยซิมรสชาติ เป็นเทคนิคการทำนะครับซิมรสชาติเลยให้มันหูรสชาติก่อนเราจะไปหมักมันจะ ได้รสชาติที่ตามเราต้องการนะครับปรุงตามใจชอบเอา หมักเลยเดี๋ยวให้เชฟยะหมักครับ หมักให้เข้าเนื้อเลยครับคลุกดีๆ แล้วพักไว้จัก ยี่สิบนาทีครับก่อนจะเอาไปอบเพื่อให้ ซอสที่เรา โขลกครับให้มันซึมเข้าไปในเนื้อในหนัง เวลาออกมาให้มันเหลืองๆแต่ติดตามครับว่ามันสีเหลืองบ่เหลือง <laughs> สีเหลืองบ่เนาะ ครั้งแรกครับที่เฮ็ด ไก่อบปี๊บ บ้านสวน บรรยากาศบ้านสวนครับ บรรยากาศบ้านสวน ขอกงัว โปรโมทอากะช่วยหน่อยอากะ บุฟเฟ่ <laughs> อ่ะหมักเลยครับ เชฟยะ นัวเนียนัวเนียคน โอ้สีสวย เครื่องปรุงของก็สิมี ตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมครับโขลกให้ละเอียดตามด้วยเกลือ ชูรส น้ำปลาซอสฟ้าเขียวซอสหอยพริกไทย แล้วก็ปรุงตามตามรสชาติตามชอบเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีขมิ้นนะครับเพิ่มความเหลืองเวลาเราอบออกมามันสีสีสวยตอนนี้กำลังหมักก่อนครับ
น่าลงไปหรอก
นวดก่อนนวดอีกนวดอีกอย่าเฝ้า นวดนานๆให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังครับ นวดไก่นวดไก่ นวดนวดนวดแล้วก็นวดนวดนวด
Okay.
โอ้หอมมาเลย หอมเลย หอมหอม สวยสวยสีสวยแล้วครับสีสวยแล้ว
ราคาละ
สีสวยแห้งเนี่ย
ผมมีนิ้วเขา
หิวเข่าแล้ว <laughs> เข่าเที่ยงครับตอนนี้กำลัง เที่ยงห้าสิบเจ็ดครับแต่เห็ดไก่อบ ไก่อบปีบนี่มันใส่เวลานิดหน่อยครับก็สิ โขลกเครื่องก็สิมาหมักนะครับ ก็สิเอาไปอบอบก็ใส่ฟางประมาณ ประมาณก้อนหนึ่งที่อัดไว้ครับ คอยเติมไปเรื่อยๆแต่นี่เป็นไก่แม่สาวอยู่ครับไก่ไก่บ้านเนื้อน่าสินุ่มเนื้ออ่อนอยู่ ติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวขอเวลามาก่อนเดี๋ยวติดตามตอนไก่ลงปิบเลยครับ ร้อยแล้วครับพี่น้องนี่มักเรียบร้อยตอนนี้ผูก ขาสองขางนี่ครับ พันด้วยตะไคร้เวลาเราไปอบมันก็จะมีรสชาติความหอมของตะไคร้ ตะไคร้พัน พันหัว อ้อมโตเลย ตอนนี้ทิ้งไว้จักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเสียไปเขาปีบแล้วพี่น้อง เขาเครื่องดีครับเหลืองอุยหุยเลยครับพี่น้องหอม หอมคัก
ไอ้เกี่ยวเรื่องเอาเอาไม่
นี่ครับพี่น้องเฟี้ยงที่เตรียมไว้ เฟี้ยงอัดไว้เดี๋ยวจะเอาเฟี้ยงนี่ครับไป อบ เตรียมเสียมก่อน คุณครับอบสถานที่อบ เตรียมปีบอยู่ นี่ครับไก่เดี๋ยวจะเอาไก่ไปแล้ว อืมไปเลยใส่ถาดไปเลย อัญเชิญไก่ไปแล้ว ครั้งแรกครับมันจะเป็นยังไง ครั้งแรกครับครั้งแรก เอาตังขวดเนี่ย ตังกันเป็นบอลอ่ะ เอา
พร้อมแล้วบ่พร้อมชุ่มเพื่อน
เอาไปเอาไปเขาเอาไปเขา เอาไปเขา
ไกลใส่ไปเนี่ย เสียบลงไป
โอ้ล้างล้างเดี๋ยววันหน้าล้างมือได้
จะล้างมือยัง
ตั้งขวดให้ตรงๆ
มาเอาแนวพ่อหน่อย
บ่บ่เข้า ซุบลงเลยครับพี่น้อง
ขวดกับว่าล้างเนาะ
ล้างแล้ว
ตรงๆครับตรงๆเอาน้ำมั่นคงครับ เรียบร้อยโอ้สวยงามเดี๋ยวเดี๋ยว สวยสวยสวย ถอยครับถอย
ถ่ายฉลากช้างก่อนนะ
ไปโปรโมทให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
Okay.
พร้อมแล้วบ่เอ้า
เหลืองเหลืองเหลือง ด้านนี้ด้านนี้ โอ้สวยงาม เอาพี่น้องเดี๋ยวเตรียม
ตามยกตอนต่อไป
เอางุ้มปิบเลยครับงุ้มปิบเลย
ให้พี่น้องวันนี้
ตรงตรง งุ้มปิบโดยเชฟพีนะครับตรงไหมครับ
ตรงตรงแน่น
เอาบัดนี้ เอาดินฝังปากปีบนะครับ เดียเขาครับ
ไปวันนั้น พูดพูดรถ เออ
เออ ตบตบจังหน่อยตบตบหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใกล้ลมแล้ว
มันเป็น มันเป็นการห้านิดนึง
ครั้งแรกครับครั้งแรกมือสั่น
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวต้อง ถมปากปีบสักนิดนึงครับเวลาเราอบมันจังสิบ่มีรอยรั่วเข้าไป เรียบร้อยครับ อ่ะบัดนี้พี่น้อง เราต้องเอาเนี่ยครับเอาดินมาไว้ข้างบนเพื่อเวลา เราอบอะ ความร้อนมันสิบ่ได้ลงโดยตรงครับมันสิลงทางทางข้างๆข้างบนก็บ่ได้โดน โดยตรง ดินหยังก็ได้ครับ มันจังสิบ่ไหม้ครับคันบ่ใส่มันก็สิเวลาเราอบไปมันสิไหม้ ขออีกจักหน่อย
กี่รอบดี สองรอบ
สาม สามแต่ไม่ต้องเยอะ อ่ะเรียบร้อยครับนี่ครับ
นะบัดนี้
ฟางครับฟางแบบนี้ ฟางแรกฟางแรก ตามครับพี่น้องติดตามสีที่เป็นแนวใด
เอาละวันนี้
ฟางแรกฟางแรก
คนประชุมเพื่อน
อ่ะจุดเลยครับ จุดสามทางเลย อ้าว
ไก่ได้บัดนี้
เริ่มแล้วครับ
ติดป่ะ
มันขึ้นเองมัน
รอติดตามครับขอให้สวยๆเด้อครั้งแรก <laughs> ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ร้อนได้ที่
ตอนต่อไป
บรรยากาศนี่ครับอยู่สวน กกบอกว่าโอ้กำลังเป็นดอก
หวาน
บอกเขาเอิ้นหยังบอกหวดขาบ่แม่นบ่บอกหวดขา
หวานหวานกันเลย
โอ้ฮ้อนดี
โอ้ยที่ทางอยู่ ไปล่มเลย
เอาเดี๋ยวถ่ายทีมงานให้เบิ่งพี่น้องนี่ทีมงานรอลุ้นอยู่ <laughs> ทีมงาน เอาโชว์เดี๋ยวพี่น้องมีมื้อนี้มีมาโฆษณานี่หมวกเฮ็ดใหม่ครับหากินเที่ยวบ้านบายรุ่งทวีครับโปรโมทโปรโมทพี่น้อง
แลกได้ครับผม ไปละสามร้อยเก้าสิบ
อยากได้สนใจสั่งได้นะครับใบละ สามร้อยยี่สิบบาทครับ ใบละสามร้อยยี่สิบ
ไปดำหน้า
ฟางแรกเดี๋ยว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  ปล่อยให้ละอูไปจักหน่อยก่อน
ทีมงานชุ่มเพิ่งใส่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวครับให้
ได้เลย
ให้ไฟให้ไฟยุบก่อนครับไฟยุบก่อน
การเลี้ยงประชุมเพลิงนี่เขาให้บอก
ครับพี่น้องฟังเฟียงแรกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฟียงสองเฟียงสองมานี่
ทีมงานจอมวางเพลิง
เฟียงสองเฟียงสอง
งานวางเพลิง
เอาแบบเต็มเต็มเลยรอบนี้เอาอีก
ก็เก็บเลย
หลายๆเลย
รอบนี้แล้วก็พ่อเลย สว่าง
ต้องสามแหละ สองรอบนาสิบผ่าน เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีก อ่าเอาละ จุด
เออคือนี้ว่านะมันควร
เฟียงสองครับเฟียงสอง โอ้ควนบึมบึมมา
ดีแล้วว่าเฮ็ดอยู่บ้าน
เฟียงสอง <laughs> หน่วยควบคุมครับหน่วยควบคุม เชฟยะควบคุมอยู่ กับเชฟโย เฟียงสองนี่ครับ กำลังอบได้ที่แล้วเดี๋ยวสิเติมเฟียงที่สามครับบัดนี้ ทีมงานเติมเฟียงสาม เอาอีกเอาอีกให้เบิดเลยแหละ ขอแต่อย่าไหม้ก็แล้วกันขอไม่ไหม้นะครับขอไม่ไหม้ บรรยากาศนี่ครับ พระอาทิตย์ ซื้อหัวพอดี บ่ายโมงยี่สิบครับใส่เวลาประมาณชั่วโมงกว่าละในการทำ เพียงสามเติมไปเรียบร้อย อืม รถไปใส่นอรถ รถอีแตน
รถแดกบอกเออ
<laughs> รถอีแตนหาเบิ่งยากเลย
รถแดก
เฮ็ดอยู่ในสวนครับสวน บ้านสวนนี่เป็นคอกงัวคอกไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดอยู่นี่ครับ เลยถือโอกาสมาเฮ็ดกินอยู่สวน อู้หมดบัดนี้ เอาติดตามครับพี่น้องบัดนี้สิสิเปิดฉากให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่า สีเหลืองสีสวยสีงามสีสุก สีใหม่บ่เดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไฟสามเดี๋ยวตอนนี้เสียวออกครับ นี่เคี่ยวก่อน ติดตามครับพี่น้อง สีสันสิเป็นอย่างไรเนาะเทื่อแรกเทื่อแรกครับที่เฮ็ดไก่อบปิ๊บ
อย่ามันหยุดเลยอย่ามันอยู่ไกล
Okay.
เอาละพี่น้องเดี๋ยวเปิดพร้อมๆกันเอาตรงๆเด้อเดี๋ยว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  เคลียร์เคลียร์ปากก่อนไงเคลียร์ปากออกก่อน เคลียร์ปากเคลียร์ปาก เคลียร์ปากเดี๋ยวขี้ดินมันสิไงเวลานี่พี่น้อง ต้องเคลียร์ปาก ใจเย็นของดีต้องใจเย็นพี่น้องของดีต้องใจเย็นมาลุ้นกันครับจะเป็นยังไง ลุ้นกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันครับเอา แทนแทนพร้อมแล้วครับ เปิดนะครับ
สาเลยเฮ้ย
จังไหนหน่อยจังไหนหน่อยจังไหนหน่อยจังไหนโอ้ย สวยงามเลยพี่น้อง
โอ้ยเย็นเพิ่นละ
อุ้ยครั้งแรก สวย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  เอาพี่น้องในเวลาแล้วเฟี้ยงที่สามเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว ให้ทีมงานเอาเฟี้ยงออกก่อน
กดอัดแล้ว
เอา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 เลยครับลุยเลย เฟี้ยงสามเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นแนวใด เออเคลียร์เบาๆเดี๋ยวก็เอาขอบขอบปากออกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาขอบปากตรงนี้ออกนํครับพี่น้องนี่ เพื่อเวลาเขายกขึ้นมันยังสิบ่ไงคือไก่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นยังไง ครั้งแรกของหากินเที่ยวบ้านบายลงทวีครับอบไก่ ไก่อบปิ๊บนะครับอยู่บ้านสวนเนี่ยครับบรรยากาศบ้านสวน ตอนนี้แดดแห้งครับ เปียกเปียงเปียงเลยเวลาบ่ายโมงสี่สิบสามเนาะ เลิกงามยามดีอ่าทีมงานยกเลยครับ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิสุกบ่สุกหรือสิใหม่หรือสิเหลืองหรือสิจังไดครับ มาติดตามพี่น้องครั้งแรกครั้งแรกครับพี่น้องเอายกเลยครับ สายลุยสายลุยไม่กลัวดำครับบ่ย่านดำครับพี่น้องลุยเลยเต็มที่อ่ะเอาใจเย็นครับลุ้นกันแทนแทนลุ้นพร้อมกันครับพี่น้อง จังไหนนอจังไหน
สวย
เอ้ยดำโอ้
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ ดำปื้อ ดำปื้อครับพี่น้อง
ไม่
เสียใจเสียใจเสียใจ ครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จ ลมลมใส่กี่ดินอีก ตาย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 
จบ จบเลยไหมโอ้
ยกข้าวพี่น้อง
มันยังกินได้ทั้งนอกทั้งใน
กินได้บ่น้อพี่น้องโอ้ยครั้งแรก
ตายตายตาย
ครั้งแรกทั้งใหม่ทั้งลมทั้งเกลือกี่ดินเอ้านี่แหละพี่น้องคลิป ไก่อบ ไก่อบปิ๊บนะครับฝากติดตามนะครับพี่น้องหากินเที่ยวบ้านลาพี่น้องไปก่อนครับนี่มาเฮ็ดไก่อบปิ๊บให้พี่น้องเบิ่งพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วม่วนแล้วกะอย่าอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้อง